เด็กไทยทันสื่อ ICT ตอนตัดต่อภาพ มาตูม มาลองเล่นโปรแกรมนี้กันเถอะเจ๋งมากๆเลย
จริงเหรอ ไหนๆมาลองหน่อยสิ โอ้ my god
<laughs> นี่พวกนายหัวเราะอะไรกันน่ะ นี่ไง ดูสิดูสิหาไม่ล่ะ เดี๋ยวจะเอาขึ้น Facebook อย่าลืมไปเม้นด้วยนะ อะไรกันน่ะ เด็กไทยทันสื่อ ICT วันนี้เราไปเข้าชมรมเด็กไทยทันสื่อ คุณครูบอกว่าในการใช้งานคอมพิวเตอร์จะมีพรบคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 นะ การตัดต่อภาพผู้อื่นทำให้เกิดความเสียหาย อับอาย เสียชื่อเสียงต่อตัวเขานั้น ถือว่ามีความผิดอาจถูกปรับและติดคุกได้นะโอ้ ลบเร็วลบเร็ว
ลบเร็วๆเข้าสิ
เฮ้ย เอ้ย ไม่รู้มาก่อนเลย ดีนะเนี่ย ยังไม่ได้เอาขึ้นไปไม่งั้นแย่เลย พวกเราขอบใจนะต้นหอม เฮ้ย